วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ ชิตทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพความรู้ด้วยการช่วยฟื้นคืนชีพ Basic Life Support สำหรับสถานศึกษาในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย สาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ด คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ คณะครู อสม นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ซึ่งมีนายแพทย์ชินวัฒน์ ศรีใส รองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมิ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยเจ้าหน้าที่จากหน่วยกู้ชีพนครสาเกต จังหวัดร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่จากศูนย์แพทย์เทวาภิบาล โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ พร้อมการฝึกปฏิบัติเสมือนจริง เพื่อให้ผู้เข้าฝึกอบรม มีความรู้ทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ สำหรับช่วยเหลือบุคลากร และประชาชนได้อย่างปลอดภัยก่อนถึงโรงพยาบาล ลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต และลดค่าใช้จ่ายทางด้านค่ารักษาพยาบาลในกรณีฉุกเฉินต่างๆ ณ ห้องประชุมสัตสิมหนึ่ง ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเทศบาลสอง สัตสิม เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด